สื่อโคลัมเบียครับหวังว่าจะชนะทีมชาติไทยให้ได้ในนัดสุดท้ายในการคัดเลือกโอลิมปิกนะครับถึงรู้ว่ามันยากแต่พวกเขาก็จะเก็บประสบการณ์และเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้นะครับรวมถึงครับวันนี้เราจะมา preview ก่อนเกมสถิติของโคลัมเบียว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับในนัดที่ผ่านมารวมถึงวิเคราะห์ครับว่าใครคือตัวอันตรายของโคลัมเบียใครคือ3ทหารเสือของโคลัมเบียวันนี้ยกสถิติกันมาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่ารายการคัดโอลิมปิกตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนัดสุดท้ายแล้วนะครับและทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็จะเจอกับทีมชาติโคลัมเบียนะครับวันนี้ 1 ทุ่มครึ่งนะครับเหมือนเดิมเนาะดูไปแล้วไป by Oaker จะเข้ารายการประมาณ 6:45 เรามาพูดคุยกันก่อนนะครับซึ่งก็แน่นอนครับรู้ข่าวรู้เรานะครับวันนี้ Oaker นำบทความของสื่อโคลัมเบียมาสรุปจับใจความให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับโดยสื่อโคลัมเบียครับเขาก็หมายมั่นปั้นมือนะครับว่าเกมนี้พวกเขาเนี่ยจะสามารถชนะทีมชาติไทยไปได้เพื่อเก็บชัยชนะ2นัดในการคัดเลือกโอลิมปิกในครั้งนี้นะครับโดยเขาตีข่าวมาว่าพวกเขาหวังจะชนะทีมชาติไทยและเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดโดยที่พวกเขามองว่าการที่พวกเขาชนะเกาหลีมาก่อนหน้านี้3-2 ทำให้พวกเขาเนี่ยมีนิมิตหมายที่ดีแต่พวกเขาก็ดันไปพลาดท่าพ่ายแพ้กับสโลวีเนียไป 3-2 ทำให้พวกเขาเนี่ยหวังไว้มากๆที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้ในวันนี้เพื่อเก็บประสบการณ์และเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้2นัดในการคัดเลือกโอลิมปิกในครั้งนี้แต่เมื่อพวกเขาพิจารณาผลงานของทีมชาติไทยดูแล้วเนี่ยเขาต้องยอมรับเลยว่าผลงานของทีมชาติไทยเนี่ยดีมากๆเพราะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยชนะสโลวีเนียไป 3-0 ได้อย่างสบายๆซึ่งเมื่อเทียบกับโคลัมเบียแล้วจะเห็นได้ว่ากว่าโคลัมเบียจะได้เซตสโลวีเนียเนี่ยมันช่างยากเย็นเหลือเกินแต่ในเกมนี้ครับพวกเขาก็จะทำให้เต็มที่โดยพวกเขาทิ้งท้ายไว้ว่าการที่พวกเขาเจอทีมจากเอเชียเนี่ยมันไม่เคยง่ายเลยเพราะว่ากว่าที่พวกเขาจะชนะเกาหลีไปได้ก็ชนะไป 3-2 แน่นอนมันหืดขึ้นคออยู่แล้วและการที่พวกเขาเจอทีมชาติไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะทีมชาติไทยเนี่ยแข็งแกร่งกว่าเกาหลีมากๆแต่พวกเขาก็ยังคาดหวังในชัยชนะนัดนี้ครับซึ่งเท่าที่โอ๊คสรุปดูใจความทั้งหมดนะครับเอาจริงๆพวกเขาก็หวังชนะเราแหละแต่ว่าพวกเขาก็ดูว่ามันก็น่าจะลำบากอยู่เพราะว่าไทยเราก็ชนะทั้งสโลวีเนียชนะทั้งเกาหลีอ่ะที่พวกเขาเล่นได้สูสีอ่ะซึ่งผมก็มองว่าด้วยภาษีของไทยเนี่ยน่าจะดีกว่านะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในนัดนี้นะครับถ้าไม่เกิดการผิดพลาดพลิกล็อกอะไรแบบนี้โอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะเอาชนะไปได้แบบไม่ยากเย็นนักก็แล้วกันเนาะทีนี้ครับเราลองไปดูสถิติของทีมชาติโคลัมเบียกันสักนิดนึงครับว่าผลงานล่าสุดของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับโดยทีมชาติโคลัมเบียครับปัจจุบันนะครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 22 ของโลกนะครับก็อยู่ในอันดับโลกที่ทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะเอาชนะไปได้นะครับโดยผลงานในการคัดโอลิมปิกที่ผ่านมานะครับ6นัดเนี่ยพวกเขาเนี่ยครับแพ้ไป 5 นะและชนะเพียงแค่ 1 เท่านั้นโดยการที่พวกเขาแพ้เยอรมันไป 3-1 ครับแพ้โปแลนด์ไป 3-0 แพ้อิตาลีไป 0 ชนะเกาหลีใต้ไป 3-2 แพ้สโลวีเนียไป 3-2 แล้วก็ยังมีเกมแรกครับที่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับทางด้านสหรัฐอเมริกาไป 3-0 นะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าวางผลงานกันจริงๆเนี่ยว่าโคลัมเบียเนี่ยเขาควรจะเก็บสโลวีเนียได้นะ จริงๆการชนะเกาหลีเนี่ยก็เป็นไปตามเป้าของเขาอยู่แล้วเพราะว่าอันดับโลกเหนือกว่า แต่สโลวีเนียเนี่ยครับเขาอันดับโลกก็เหนือกว่าสโลวีเนียแต่ก็พ่ายแพ้กับสโลวีเนียไป ซึ่งตรงนี้มองว่าโคลัมเบียอาจจะไม่ได้แกร่งทั่วแผ่นขนาดนั้นนะ แต่ก็ต้องยอมรับเลยว่าพวกเขาเนี่ยสไตล์คล้ายๆบราซิลนะครับอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งขนาดบราซิล แต่ว่ามีจังหวะการเล่นที่หนักหน่วงและรุนแรง แต่ถามในเรื่องความเร็วเนี่ยโอ๊กมองว่าโคลัมเบียไม่ได้มีความเร็วสักเท่าไหร่นะครับทีนี้ครับโอ๊กจะยกสถิติในเกมที่เจอเกาหลีมาให้ดูสักนิดนึงนะกันนะเพื่อนเนาะเพราะว่าเป็นทีมที่โคลัมเบียเนี่ยเจอกับทีมเอเชียนะครับ โดยสถิติในเกมนั้นครับโคลัมเบียนะครับโจมตีไป 59 เกาหลีโจมตีไป 56 นะครับ เกมบล็อกครับโคลัมเบียดีกว่านะครับบล็อกไป 13 เกาหลีบล็อกไปแค่ 8 เกมเสิร์ฟครับเกาหลีเสิร์ฟ ace ไป 7 นะครับโคลัมเบียเสิร์ฟ ace ไป 5 ความผิดพลาดครับเกาหลีผิดพลาดไป 22 โคลัมเบียผิดพลาดไป 20 นะครับคะแนน total โคลัมเบีย 99 เกาหลี 91 นะครับแล้วเกมขุดครับโคลัมเบีย 77 เกาหลี 66 นะเกมขุดเราจะเห็นได้ว่าโคลัมเบียเนี่ยดีกว่าเกาหลีพอสมควรนะครับแล้วในเกมนั้นนะครับคนที่ทำคะแนนได้มากที่สุดนะครับนั่นก็คืออาแมนด้านั่นเองนะครับทำไป 25 แต้มเนาะซึ่งจะให้ดูผลงานจริงๆในการเจอกับทีมเกาหลีนะครับซึ่งเป็นทีมเอเชียเหมือนเราเนี่ยจะเห็นได้ว่าโคลัมเบียเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การโจมตีที่ดีกว่านะมีเกมบล็อกที่ดีกว่ามีเกมขุดที่ดีกว่าครับเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าก็ประมาทไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าก็เทียบกันลำบากนะเกาหลีกับทีมชาติไทยตอนนี้โอ๊กว่าก็เราก็เหนือกว่าเขาพอสมควรแหละเพราะฉะนั้นอันนี้ดูเป็นคร่าวๆเฉยๆครับไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากแต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังก็คือเกมบล็อกแล้วก็ลูกตีหนักของโคลัมเบียนะครับทีนี้ครับเราไปดู3ทหารเสือของโคลัมเบียกันสักนิดหนึ่งครับผู้ที่ทำคะแนนได้มากที่สุด3อันดับแรกนะครับจะเป็นใครกันบ้างและเราควรต้องระวังมากมายแค่ไหนเนี่ยวันนี้ Oaker จัดให้แล้วนะครับคนแรกครับนั่นก็คืออาแมนด้านั่นเองนะครับอายุ 26 ปีสูง 177 เซนติเมตรนะครับทำไปแล้วนะครับ93 แต้มนะซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับเปอร์เซ็นต์การขึ้นตีครับอันนี้น่าสนใจนะครับเพื่อนๆ 38.79 ซึ่งโอ๊กมองว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับอาแมนด้านะในการขึ้นตีนะซึ่งก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับแล้วดูจากผลงานนะครับการเจอสโลวีเนียทำไป 21 แต้มการเจอเกาหลีทำไป 25 เจออิตาลีทำไป 15 เจอโปแลนด์ทำไป 11 เจอเยอรมันทำไป 14 เจออเมริกาทำไป 7 นะครับซึ่งถ้าจะมองกันจริงๆแล้วนะครับเขาทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับใน 3 นัดสุดท้ายนะไม่ว่าจะเป็นการเจออิตาลีการเจอเกาหลีหรือการเจอสโลวีเนียนะครับเป็นอีกหนึ่งคนเลยที่เราประมาทไม่ได้และคนนี้โอ๊กดูบ่อยนะครับวิธีการเล่นของเขาก็คือตีหนักตีแรงจริงๆครับสำหรับอแมนด้านะด้วยอายุที่ 26 ปีเนี่ยประสบการณ์พอสมควรร่างกายน่าจะแข็งแรงมากๆเลยครับถึงจะตัวไม่ใหญ่แต่ต้องระวังนะครับสำหรับอแมนด้าเนาะอีกคนนึงครับเป็นทางด้านของไดอาน่านะครับอายุ 27 ปีสูง 184 เซนติเมตรนะครับในตำแหน่งบีหลัง คนนี้ครับทำไปแล้ว 83 คะแนนนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์การขึ้นตีเนี่ย 39.88 เลยนะ ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับ ผลงานในการเจอทีมอื่นครับ ก็ทำได้ดีในเกมสโลวีเนียและเกาหลีนะครับ ก็คือโจมตีไป 21 ในเกมเกาหลีนะครับ โจมตีไป 15 ในเกมสโลวีเนีย ส่วนในเกมเจอกับเยอรมันก็มีโดดเด่นมาเหมือนกันครับทำไป 18 แต้มนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นคนที่เราประมาทไม่ได้นะครับ บีหลังอกว่าตัวเนี้ยตีหนักพอสมควรนะครับ ดูจากรูปร่างก็ถือว่าเป็นคนที่สูงในระดับหนึ่งเลยนะครับ 184 เพราะฉะนั้นก็คงประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับสำหรับของไดอาน่านะ และคนที่ 3 ครับแอนนาคารีนานะครับอายุ 21 ปีนะ เป็นดาวรุ่งอยู่เลย แต่ว่าส่วนสูงเนี่ยสูงไม่เบาเลยนะครับเพื่อนๆ 187 เซนติเมตรทำไปแล้ว 79 แต้มนะครับ เปอร์เซ็นต์การขึ้นตีอันนี้ดีมากๆเลยเพื่อน 43.11 ผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาครับในการเจอกับเกาหลีทำไป 23 แต้ม ในการเจอสโลวีเนียทำไป 23 แต้ม ซึ่งก็บอกเลยว่าน่ากลัวมากๆสำหรับคนนี้นะครับ ตัวสูงอกมองว่าก็เป็นสิ่งที่ทีมชาติไทยเนี่ยต้องแอบกังวลพอสมควรแหละ ประเภทบอลตัวสูงๆนะ เราเจอทีไรก็รับมือได้ลำบากตลอดนะครับและนี่ก็เป็น 3 ทหารเสือของโคลัมเบียนะครับ เราจะเห็นได้ว่าก็จะมีตัวเก๋าอยู่ประมาณ 2 คนนะครับ อายุ 26 กับ 27 แล้วก็จะมีดาวรุ่งอยู่สัก 1 คนนะครับ อายุ 21 ที่ทำแต้มมาได้นะครับ 3 ทหารเสือของเขา ซึ่งโอ๊กมองว่าณจุดนี้ ถามว่าน่ากลัวไหมก็ต้องระวังในเรื่องของลูกหนักไว้นะครับ แต่ว่าก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้นอ่ะ โอ๊กเชื่อว่าถ้าบอลแรกเราตั้งได้เกมขุดเราตั้งได้โอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยน่าจะเอาชนะโคลัมเบียไปได้ ไม่ยากเย็นขนาดนั้นนะ โอเคแหละมันอาจจะมีจังหวะที่เสียวไส้เสียวไส้บ้างแต่โอ๊กเชื่อว่าน่าจะไม่มีปัญหาสำหรับทีมชาติไทยของเราในการคว่ำได้นะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe ก็สามารถกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดเป็นกำลังใจให้ Oaker ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกันครับ 6:45 เป็นต้นไปนะครับ เราจะพูดคุยกันก่อนที่เกมทีมชาติไทยจะเริ่มเนี่ย 1 ทุ่มครึ่งเราก็จะมาลุยกันต่อนะครับในการบรรยายเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ